Money Product วันนี้เริ่มต้นกันที่บลจ.ไทยพาณิชย์ค่ะ เตรียมจ่ายปันผล สาม กองทุน ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้แก่กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Set Banking Sector Index ในอัตราหน่วยละ หกสิบ สตางค์ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Select Equity Fund ในอัตราหน่วยละ ยี่สิบ สตางค์ และกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Set Energy Sector Index ในอัตราหน่วยละ สิบ สตางค์ค่ะ ด้านบลจ.วันเสนอขายกองทุนเปิด One Active หก Fund ลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าน้ำมัน ตั้งเป้าหมายสร้างผลตอบแทน หกเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา หก เดือน เสนอขายแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ส่วนบลจ.กสิกรไทยเปิดขายกองทุนเปิด เค ตราสารหนี้ หก เดือน ซี พี ลงทุนในเงินฝากตราสารหนี้ทั้งในและต่างประเทศ ผลตอบแทนหลังหักค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลงทุนขั้นต่ำ ห้าพัน บาท เสนอขายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และอีกหนึ่งกองทุนจากบลจ.กสิกรไทย ได้แก่กองทุนเปิด K Enhance ตราสารหนี้ หก เดือน H ลงทุนในเงินฝากตราสารหนี้ทั้งในและต่างประเทศ ผลตอบแทนหลังหักค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลงทุนขั้นต่ำ หนึ่งล้านบาทค่ะ ปิดท้ายวันนี้กับบมจ.เหมราชพัฒนาที่ดินเสนอขายหุ้นกู้บริษัทวงเงินไม่เกิน สองพันห้าร้อย ล้านบาท โดยแบ่งออกเป็น สอง ชุดค่ะ ชุดที่ หนึ่ง มูลค่า หนึ่งพัน ล้านบาท อายุ เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ย สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุก สาม เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ และชุดที่ สอง มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท อายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุก สาม เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ เสนอขายวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ